พี ศูนย์สามศูนย์สอง Cylinder สอง Misfire ในรถ นิสสัน อัลเมร่า ตัวนี้ เป็นที่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูโค้ดก่อน เปิดกุญแจ on แล้วเปิดเครื่องสแกนก็จะได้โค้ดนี้ ซึ่งก็จะได้ความหมายโดยรวมของเขาก็คือสูบสองอ่ะมันเครื่องยนต์มันไม่ติด แค่นั้น แต่ว่า เอ่อเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เหตุมันเกิดจากอะไร เช่น คอยเสีย หรือหัวเทียนเสีย หรือหัวฉีดเสีย อ่า เดี๋ยวเรามาดูขอบเขตของปัญหาก่อน ดูจากคู่มือซ่อม พี ศูนย์สามศูนย์สอง Cylinder สอง Misfire ขอบเขตของความเป็นไปได้ possible cause คือ สาเหตุที่เป็นไปได้ อ่ะเดี๋ยวขยายให้ดู อ่านี่ อ่า เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือสาเหตุที่น่าจะเป็น เริ่มต้นตั้งแต่ หัวเทียน เสียหรือเปล่า แรงอัด ไม่เพียงพอ แรงดันเชื้อเพลิง หรือวงจรหัวฉีด หรือตัวหัวฉีดเอง หรือมีอากาศรั่วบริเวณท่อรั่วไม่ดี วงจร จุดระเบิด หรือก็คอยนั่นเอง แล้วก็ <laughs> เชื้อเพลิงไม่พอ น้ำมันหมดหรือเปล่าว่า และ ก็ไอตัวเพจตัวเพจตัดสัญญาณ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับไอเซนเซอร์ไม่เพลาเข้าเหวี่ยงก็ เซนเซอร์ไอ เพลาลูกเบี้ยว แล้วก็ออกซิเจนเซนเซอร์มันไม่เกี่ยวได้ยังไงวะอ่าแล้วก็ไอตัววาล์วหายใจ พี ซี วี เนี่ยคือขอบเขตของปัญหาในการทำให้เกิดโค้ด พี ศูนย์สามศูนย์สอง Cylinder Misfire ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถ เราจะพิสูจน์กันแบบ ง่ายๆเถื่อนๆของเราเลยโดย เอ่อก็แค่ สงสัยคอยใช่ไหมแล้วก็ย้ายคอยมาไว้สูบสามเอาสูบสามมาไว้สูบสอง ถ้าโค้ดมันย้ายมาสูบสามก็แสดงว่าคอยตัวนี้เสียหรือ ย้ายหัวฉีดสูบสองมาไว้สูบสาม เอ่อถ้าโค้ดมันเปลี่ยนมาเป็นสูบสามก็ หัวฉีดสูบสองเสีย ทำง่ายๆโดยแบบนี้ ซึ่งผมทดลองให้ดูแล้วก็สรุปว่าเป็นที่คอย สูบสองเสีย แต่ว่าทีนี้ ถ้ามันบังเอิญเป็นที่สูบหนึ่งล่ะ เรา มันเพราะว่าสูบหนึ่งคอยมาอยู่ใต้ด้านล่างนี้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร เลยถอดลองมันก็ถอดเยอะแยะมากมายเลย ผมก็เลย บันทึกค่าสด ของเซ็นเซอร์เครื่องยนต์ Data Fit Frame ไอ้ Data Frame ไอ้ Read Data แยกกันระหว่างเออรถวิ่งผ่านเออแยกกันระหว่าง ใช้คอยที่ misfire สูบสองแล้วผมก็อ่านค่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็บันทึกค่าไว้ แล้วก็ผมเอาคอยดีๆมาใส่แล้ว แล้วก็ ติดเครื่องแล้วก็อ่านค่าบันทึกไว้ในอุณหภูมิที่เท่ากัน ในรอบเดินเบา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นค่า Data ในขณะที่ ติดเครื่องในเครื่องสแกนรันที่ผมใช้อยู่ที่เขาอ่านได้ก็จะเป็นตารางนี้ ช่องแรกนี่จะเป็น ค่าปกติที่ ไม่มีอะไรนะไม่มีรหัส misfire นะ ช่องที่สองนี่จะเป็น รหัสค่าที่แสดงพร้อมกับรหัส misfire สูบสอง ดูกันคร่าวๆตามนี้ตามนี้ตามนี้นะตามนี้ตามนี้ตามนี้ แล้วผมจะติ๊กไว้อันไหนที่มันแตกต่างกัน เดี๋ยวมาดูย้อนหลังที่อีกอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูครบทุกอันก่อน อ่าส่วนหน้านี้ก็จะเป็นตามนี้เลย อ่านี่นะผมจดมาให้แล้วนะอันนี้ปกติอันนี้ misfire สูบสองนะ แล้วก็ติ๊กไว้ให้แล้ว นะตามนี้ ต่อไปอีกนี้อ่าแล้วก็อันนี้ นี่อ่าอันนี้ปกติอันนี้ misfire สูบสองทีนี้ผมแยกมาให้ดูแล้วว่าอันไหนที่มันแตกต่างกันก็จะได้ตามนี้ ซึ่งถ้าดูแล้ว เอ่อ เท่าที่ผมดูนะ มันก็ มันก็มันก็มันก็ แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย คืองงมากเลยเนี่ย ถ้าใคร ใครอ่านออกใครอ่านได้อ่านเป็นก็ช่วยคอมเมนต์มาให้เพื่อนช่างได้เข้าใจกันบ้างนะ ทีนี้อ่าแต่ว่าผมจับจุดได้อย่างเดียวนะ เอ่ออันที่อันที่ misfire สูบสองเนี่ย ฝั่งเนี้ย เอ่อกล่องเครื่องยนต์อ่ะมันจะพยายาม เพิ่มรอบเดินเบาให้มากขึ้นอ่าดูตัวอย่างนะดูเอ่อ engine speed เห็นไหม รอบเดินเบามันจะสูงขึ้นประมาณเกือบพันรอบอ่ะถ้าดูในค่าสดจริงๆมันจะประมาณพันรอบเลย แล้วก็ ส่วนไอ้ค่าปกติอ่ะมันจะเดินเบามันจะถูกอยู่แค่นี้แล้วก็ไอ้ตัว อะไรนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้เปอร์เซ็นต์เนี้ย ไอเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยเออ มันจะเป็นไอ้นั่นค่าโหลดที่คำนวณได้ระหว่าง ไอ้ระบุค่าการไหลของอากาศ เอ่อปัจจุบัน หารด้วยค่าสูงสุด ซึ่งมันแตกต่างกันเยอะพอสมควร อ่าแล้วก็อีกค่าหนึ่งค่า ค่าไหนนะค่านี้เออ อันนี้จะเป็นค่า ตารางเชื้อเพลิงพื้นฐานค่าการฉีดอะ มันก็แตกต่างกัน หลักจุดทศนิยมซึ่งผมว่ามันก็ไม่เยอะนะ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่แตกต่างก็คือ เอ่อ injection punch เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ค่า การฉีดอะ เห็นไหม มันจะแตกต่างกันเยอะนิดนึง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยค่าแตกต่างอันเนี้ยมันแตกต่างอันนี้ผมไม่ไม่น่าจะซีเรียสเพราะว่าในเมื่อรอบเครื่องมันสูงขึ้นค่าการฉีดมันก็ต้องสูงขึ้นใช่ไหม ก็คือสรุปได้คร่าวๆตามที่ผมเข้าใจนะ ถ้า misfire สูบสองเนี่ย กล่องจะสั่งชดเชยรอบ ให้ให้เครื่องยนต์รอบสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณพันกว่ารอบพันรอบ เอ่อแล้วก็ดูไอ้ตำแหน่งเร่งเนี่ยนะ จะเปิด กว้างกว่ารอบปกตินิดหนึ่ง เห็นไหม ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ด้วยจะขอบคุณมาก อ่าต่อไปเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูว่า ก่อนเปลี่ยนคอยกับหลังเปลี่ยนคอย อาการสั่นของเครื่องจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน มาตอนนี้เข้ามาในรถ แล้วก็ออนกุญแจไว้แล้วอ่าตอนนี้ยังเป็นคอยที่ว่าเสียอยู่นะสูบสอง อ่าเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังเสียงกัน เห็นไหมโค้ดยังอยู่นะ แล้วก็เครื่องยนต์รู้สึกว่าสั่นอันนี้ตอนติดเครื่องตอนที่เครื่องเย็นเลยนะเพิ่งจะติดเครื่องครั้งแรกเลยให้ทุกคนได้ดู เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมจะรอให้เครื่อง อ่าอุณหภูมิถึงตำแหน่งการทำงานก่อนแล้วก็รอให้ให้กลับมาเป็นรอบเดินเบาก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่าเครื่องยนต์มันสั่น อ่ะเนี่ย ให้ดูคร่าวๆเห็นไหม ดูมันสั่นไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสได้ชัดไหม เห็นไหม อ่าอันนี้เป็นเอ่อสูบสอง misfire อยู่ก่อนนะ ใช้คอยตัวเดิมอยู่ อยากให้ทุกคนได้ดู ตอนนี้เครื่องยนต์ ลดรอบลงมาแล้วเป็นรอบเดินเบาแล้วก็ยังใช้คอยตัวเดิมอยู่นะคอยที่เสียนะเห็นนะทุกคนดูนะเครื่องสั่นนะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปดูค่าสดที่ที่เครื่องสแกนกันดีกว่า ตอนนี้ อุณหภูมิ เก้าสิบสององศาแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูรอบเดินเบาในเครื่องสแกนกัน อยู่ไหนเอ่ย Engine Speed อ่า ตอนนี้เห็นไหม รอบรอบเดินเบาอาจจะอยู่ที่พันกว่ารอบพันพันรอบ เห็นไหมอ่า เดี๋ยวดูที่หน้าปัด เห็นไหมครับ อุณหภูมิได้แล้วนะ เมื่อกี้เราดูกันแล้ว เห็นไหม เออ แต่เครื่องยนต์สั่น ก็คือเท่ากับว่าตอนนี้กล่องเขาพยายามเติมรอบให้ ให้เครื่องยนต์ไม่สั่น โดยการเพิ่มรอบ เอ่อจะสังเกตได้จากเซ็นเซอร์ตำแหน่ง เอ่อ ที พี เซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งเห็นไหมมันจะมากกว่าค่าเดินเบานิดนึงต่อไปอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยร้อนๆอย่างนี้เลยเครื่องเดินเบาแล้วเพราะอุณหภูมิได้แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นคอยตัวที่ดีให้ทุกคนแล้วก็จะสังเกตได้ว่าเครื่องจะรอบรอบเดินเบาจะลดลงมาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยหรือเจ็ดร้อยกว่าๆอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเปลี่ยนคอยให้ดูกัน อันนี้เป็นคอยตัวใหม่ นี่นะ อันนี้เลยยี่ห้อนี้ อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู เดี๋ยวมาดับเครื่องก่อน นี่ครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปติดเครื่องกัน เข้ามาในรถออนกุญแจ เหยียบเบรก สตาร์ท แต่ยังไม่ได้เคลียร์โค้ดนะ จะให้ทุกคนได้ดูกันชัดๆ เห็นไหม รอบเดินเบาเขาจะลดลงมาหน่อยหนึ่งเลย เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเรามาดูค่าสดกันแป๊บหนึ่ง เห็นไหม รอบเดินเบาเขาจะลงมาให้เลย นี่นะครับ เอ่อ รอบเดินเบา เอ่ออุณหภูมิน้ำยังอยู่เท่าเดิมอ่าเดี๋ยวมาดูรอบเดินเบา อ่าเห็นไหมรอบเดินเบาก็จะลดลงมาให้เลยทันทีทันใดเลย ก็คือสรุปได้ว่าอ่าเดี๋ยวดูตำแหน่งลิ้นเร่ง อ่าอ่าก็ลดลงมานิดนึงเห็นไหม มอเตอร์ลิ้นเร่งเปลี่ยนตำแหน่งให้เลย ก็คือ ถ้าสรุปในแบบที่ผมเข้าใจนะ เอ่อถ้าโค้ด พี ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง Cylinder สอง misfire เนี่ย เอ่อ กล่องเขาจะพยายามชดเชยรอบเดินเบาให้ สูงขึ้นกว่าปกติ อันนี้ที่ผมเข้าใจตามนี้ เราก็จะฟันธงได้เลยว่าสาเหตุเกิดจาก คอย ไม่ใช่หัวฉีด ตามนี้หรือถ้าใคร เอ่อมีข้อมูลดีๆฝั่งนี้ก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนช่างเราเข้าใจกันด้วย ก็จะเป็นการขอบคุณอย่างสูง โอเคนะอ่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์โค้ดก่อน อันเนี้ยก็คือจะยืนยันให้ชัดเจนอ่ะคือจะให้ทุกคนได้ดูว่านะเรายังไม่เคลียร์โค้ดเห็นไหมรอบยังลงมาให้เลย ตามปกติเลย นะอ่าทีนี้เดี๋ยวจะลองเคลียร์โค้ดดูตอนไม่ดับเครื่องไม่รู้ว่าจะเคลียร์ได้ไหมนะ อ่ามาทางนี้เคลียร์ fault code ปึ๊บเขาให้ Are you sure to clear fault code กด yes อ่า clear fault code is complete กดโอเค อ่าไฟ check engine ดับไปเลย เอาละคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับ อ่าใครมีคอมเมนต์มาดีๆ ช่วยแนะนำเพื่อนช่างด้วยกันก็ยินดีรับฟังครับ ขอบคุณครับผม